ปาดไปนี่ ปาด พี่น้อง โอ้เป็นกลุ่มเป็นก้อน โอ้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  ฮึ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 โอ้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 ปลาตอง ไอ้ปลาตองครับ ฮึฮึฮึโอ้โอ้โอ้ตาย มาเร็ว
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็พาลงทุ่งลงไร่ลงนาลงหนองคือเก่าครับมื้อนี้พามาหากับข้าว อยู่หน้าฝายเด้อพี่น้อง พามาหากับข้าวอยู่หน้าฝายเดี๋ยวเราจั่งมาลุ้นกันเนาะว่า เรายกสะดุ้งหรือว่ายกยอมื้อนี้เราสิหมานปลาบ่เนาะครับ
โอ้ โอ้ ฮึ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 โอ้โหปาด ปาดพี่น้องหมานแท้หมานแท้ หมานอะ ปลากระแยงก็ได้
โอ้ปลากระแยงบัด เออ เพีย บักหลายเลยครับ โอ้ มันหมานมันหมาน
ฮึฮึฮึโอ้โอ้โอ้ตาย มาเร็ว เออพี่น้อง นี่จะปลาหลายๆ
อืม หมาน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 อีกแล้ว มีแต่ตัวใหญ่ๆ
โอ้โอ้โอ้
สามครับ อุ๊ยหลุดซ้ำ อุ๊ยโอ้หลุดอีกแล้ว เหลือหนึ่งตัว อิหยังวะน่ะ อุ๊ย โดนอีกแล้วครับ โอ้ย เอ้า มีปองขาดอยู่บ่ อู้ โอ้ หล่นซ้ำ มันลอดอัน ลอดแบบขาวกลางไหมครับ มันตามันสูด มาลุ้นปลาน้ำแดงนำกันเด้อพี่น้อง ฝนตกแรง ก็เลยได้ตึกปลาน้ำแดง หึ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 อู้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 ปลาตอง ได้ปลาตองครับ ได้ปลาตอง ได้ปลาตอง นี่ ได้ปลาตองแร่ตัวหนึ่ง ใส่วะ นี่ ปลาตองแร่ตัวหนึ่ง ฮึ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 โอ้โหปลา อุ้ยได้ปลาตองอีกแล้วครับ ปลาตองอีกแล้ว เอาค่าบัดนี้ ค่าหยัง อ๋อค่าปลากระแยง กระแยง ได้กุนแยงตัวหนึ่ง นี่ครับ ได้กุนแยงตัวหนึ่ง นี่เอาอยู่บ่นอบ่เอาแล้วดอกเนาะ เลาตัวน้อยครับ ปล่อยเลาซะ ตัวบ่ตึงปานใด ปลามาแล้ว ปลามาแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง หมานอีกแล้วครับ ไม่ได้
อู้ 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 อู้โดดออกเบิด
โดดออกเบิดเลย
อืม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  สามครับสาม
สามตัว พอสวยตัวงามเลยครับ หือหือหือ สองตัวครับสองตัว มีสองตัว ก็ยังเนียนพาน
โอ้ อุ๊ย หลุด หึหึ สองตัวครับสองตัว โอ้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  สี่ตัวยังสี่ตัวครับ เหลือสี่ตัว
ยังสี่ตัวอยู่ครับ หึหึหึหนึ่งตัว แต่ว่าตัวงามครับ หึหึเห็นแล้วหนึ่งตัวครับ สองตัว สามตัว สี่ เก้า สามตัวครับ สามตัว โอ้ย โอ้โหโอ้ออกซ้ำ เหลือสามครับ เหลือสามตัว เหลือสามตัวครับ ปลาส่วนมากจะเป็นอั่นปลาสอง สอง สองเส้นห้าพี่น้อง ปลาสามเส้นก็มีอยู่แต่ว่าบ่หลาย หึ ถืออยู่แห หึ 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 โอ้ ปลากุ่ม ปลากุ่ม ไซส์สามเส้น อุ๊ อืมหลุดซ้ำ อ้าว ก็ยังมาดีดกันออกอีก เนาะ เสียดายแท้พี่น้อง ปลากุ่มหลุดซ้ำ โอ้ โอ้ อืม สอง สาม โอ้ย หลุดอีกแล้ว เหลือสองตัวครับ เหลือสองตัวพี่น้อง หึ หึ อู้ อู้ ปลา ปลา ตัวเดี๋ยวนี้ตัวงาม ตัวนี้ตัวงามครับ ปลาสร้อยตัวงามเลย อืม ตัวนี้ตัวตึงครับ สามตัว หึ หึ โอ้ย ตัวนี้ออกไปเลยพี่น้อง ปาดไปนี่ ปาด พี่น้อง โอ้ย เป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็นกลุ่มเป็นก้อน มาแม่ มาแม่เจ้า พู้น เบิ่งครับ อืม เป็นกลุ่มเลยเสี่ยวนี่ หึ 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 โอ้ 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 จักตัวครับ สี่ เหลือสี่ตัว อืม โอ้ ปาด ปลากุล่ามใหญ่ หัวสอยขางลายครับ ตัวบักใหญ่เลย อืม ปลากุล่ามหรือว่าสร้อยข้างลายครับ ตัวบักใหญ่เลยครับ ปลาสี่เส้น โอ้ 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 อืม หลุดเบิดละ โอ้ เหลือตัวหนึ่งครับ โอ้ โอ้ เป็นปลาเข็งครับ เป็นปลาเข็งกับปลากา อืม ปลาเข็งกับปลากา ปลาก้าก็โตงามอยู่ครับ ปลาก้าก็โตงามอยู่
อู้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 ว้าว
ปลากุ่มสองตัวครับ ปลากุ่มสองตัวเลย อืมโดดแล้วหนึ่ง สามครับ ปลากุ่มสอง ปลาคุยล่ามหนึ่ง
หึหึหึ
หนึ่งตัว ปลาสร้อยกลมหนึ่งตัว
โอ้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 ว้าว
พี่น้อง สี่ สี่ อุ๊ย เอาบ่ออก สี่ตัวเลยครับ นั่น ว้าว ปลาขาวนาครับ ตัวบักใหญ่เลย ปลาขาวนา บางหม้องเอิ้นปลาตาดำครับ บางหม้องเอิ้นปลาหลังขอ แต่มาแต่เช้าๆคือสิถือคักอันนี้ผมมาสวยแล้ว อ่าหนึ่งตัวหนึ่งตัว ปลาขาวนาครับ ปลากระบ้อนอยู่ดอกพี่น้อง บ้อนเต็มน้ำอยู่ นี่ผลงานเรา นี่นะครับ พอได้อยู่เด้ พอได้อยู่ครับได้โลกว่าๆอยู่ ได้หลายเติบอยู่พี่น้องได้หลายเติบอยู่ครับได้โลกว่าๆอยู่หมานอยู่ครับมื้อนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวกินน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวสิพามาหายกยอยกสะดุ้งใหม่ดอกครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ